สบายดีทุกคนสบายดีตอนแรกเนาะตอนแรกมื้อนี้ก็ ตื่นนอนมาแล้วก็บีเห็นเพื่อทุกคนเลยนายพรานเขาเจ้าน่ะไปอั่น หาลัดแรงมาแล้วนะ สุมคอน่ะตื่นมาก็บีเห็นเพิ่นก็เลยว่า บีจักแนวเฮ็ด <laughs> ว่าสิพาเดี๋ยวตำมะงิ้วกิน ได้กินส้มแน่เนาะตำมะงิ้วเสิร์นมดแดงเพราะว่าเห็นหังมดแดงอยู่ทางนั้นละเมื่อวานนี้นะ หา หาตำมะงิ้วเลยจักจะเฮ็ดไปเลยต่อเพราะว่าสิไปหาแนวอยู่แนวกินกะย่านหลงป่านะเพราะว่าเราบ่คุ้นเคยกับป่าแถวนี้นะ
มาลงใจมันจะได้เลยหา
เราบ่เคยมาอันนี้ปิ้งไก่ป่านะไก่ป่าเขาบ่สินมามอนได้มันนั่นแหละ ตัวนึงน่ะเขาเจ้าก้อยเอาแล้วนะอันนี้นะสิปิ้งไว้กินมื้อแลง ป้าตัว เดี๋ยวซุมเฮาสิพาเดี๋ยวตำมะงิ้วกินเนาะ มะงิ้วกะสามหน่วย
ไม่มีนะทุกคน
ปิ้งไก่เฮากะสุกแล้วทุกคนเลย
นี่เราไปต่ำนะโอเคกระเซอร์แล้ว
งิ้วอ่อน
ป๊าบแต่แซ่บอะไรเนาะ
อันนี้อ่อน
งิ้วอ่อน
ปิ้งไว้กินมื้อแลง
มันงิว
งิ้วอ่อน
มันงิวกินแต่เป็นให้กินได้นะ
ไว้ข่าพี่ละย่านหมากินเนาะ
จากที่มันอ่อนนี่มันกินได้ถ้ามันแก่แล้วมันกินไม่ได้
ป้าข่าพี่ก็แนวอยู่แนวกิน ไม่ได้อึดนี่ทางปิ้งป่าปิ้งหนู
เลิกก็กินได้จ้าซื่อๆไม่เคยกินแล้วทำไมจะบอกว่ากินไม่ได้คนอื่นเขาเคยกิน
เดี๋ยวพาเดี๋ยวตำมะงิ้วกินส้มบัดนี้
โย
พ่อตำนะ
เนื้อเพนหน้าต่ำมา
โอ้โห
ก็เดี๋ยวตับปิ้ม
ตำนั่นเลยเด้ตำมะงิ้วเด้พี่เคยเด้
โซนี้ไม่เคยกินตำมะงิ้วอ่ะ
เคยกินแต่อย่างน้อยๆพวก
ตำคือเดียวกับเฮาตำมะฮุ่งมาทีเดียวนั่นแหละว้ายตกแล้ว
เกลือสางซ้ำให้มันแห้ง
เจอไปโน่นนะพี่
ต่ำเชิงเดียวนี่บ่หรือไปห้วยต่ำ
ต่ำไปน้ำทาง ยวบๆไปเลย
ปรุงเครื่องแล้วแล้วสิไปต่ำอยู่พุ่นละ แถวหังมะส้ม แถวหังมะส้มมี
บรรยากาศตอนแรกนี่ก็คักได้ทุกคน โอ้ไก่ปะโซนิม
นี่หอดเลย ทางไปอาบน้ำ ลูกไปอาบน้ำเมื่อวานนี้เราเห็นหังมดแดงอยู่แถวนี้ละ
มาคุเสลดแบบสดๆเลยนะ
ทำห้องว่าไอ้สีตรงน้ำลายไหล <laughs> นี่หังมดแดง
อ๋อ
สามห้างอยู่นี่นะ
หั่งอู้
ห้างใหญ่ๆ พอลง
นะเฮ้ยเอาหั่งเลิกก่อนนะ
ส่งก็เอาห้างใหญ่มาเลยเอาห้างอยู่นี่
คูเซอร์ คูเซอร์นี่เลยบ่
มันกุสนี้แล้วก็มาทอดใช่ ห้ามไม่เอาอันสลาวเนาะ
อย่ามันเฮ้ยตำรถคู่คู่แล้วก็เอาอันนั้นมาตำเอาโคกตำขลุ่นขลุ่นเลยนะ
มามามา มามา อ๋อหังมาซุ่มกันสามห้าง เอาหังนี้ก็นะ
อ้าสาวนิมเฮ็ดเลย
หางแล้วตีหางตัวนี้
ห่างแล้ว เออ
นี่ตัวนี้แม่มันไหล
อ
โอ้สาวนิมคู่เลยคู่เลย
ืม
อืมอืม
อืม อืมแต่ละเจ็บ
เจ็บมาก
เจอมา
สาวนิมเฮ็ดแล้ว
อือฮึ
อุ้ยไข่มันก็มี
เธอมันเหนียวสักคน มันจบอะไรอะไรอะไร เอามาความลำบาก
เอามาความลำบากอะไร
อือฮึ
ทำไหม
ตัวนี้ เธอมันเอาเสื้อหล่นถ้วยประเดะอันสาวนิมเอ้ย
ฮะ
เดี๋ยวมึงสิไปเอามาเสื้ออีกทาง อืม สาวนิมเฮ็ดเลยนะทุกคน โอ้ยครบผู้เจ้าพร้อม
มาความลำบาก
มักความลำบากอะไรหรอ
โอ๊ยหมอครบคู่ข้าง ไม่ได้หังนะ
มันมันห่างแล้วมั้ย
หังแล้ว
ห่างแล้ว
หังแล้ว
แบบห่างกัน
อืมหังก็ได้ โอ๊ยหมดครบ ว้าตัวทุกคนเลย ก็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 เขาเร็วเขาเร็วเขาเร็ว โอ้หน้าสั่นตำ
มันทำครบเลย
ตำแลน
ตำ
เฮียนตำมังงิวตำแลน
ตำแลนหุ่นแลนผี มันก็ส้มอยู่บนนี้
ชม
ชิมมึงดู
ชิมเบิ้ง
แซ่บเลย
ใช่ปะ
แซ่บเลย
กินอยู่ป่าอยู่ดง มาส้มทั้งหมด <laughs> มาความท้าทายได้
มีเยอะส้ม แซ่บอยู่ค่ะมีเยอะส้ม
ป้ายามนี่
มันใต้โอ้ยแม่น
เป็นยามแรงเนาะเบอร์ไม้ล่นมา นกฮ้องเซลเซลสิคำมาแล้ว เมื่อคืนนี้ฟังเสียงอันเขตฮ้องนะป้าจน <laughs> เฮียแจ้ง
เรามันคือ
ป้าตกกว่าจะได้กินนี่ไม่ได้ง่ายเลยเนาะ
เจ็บโตขนาดนะ
โอ้ย
ครบคอ สองตัว
ตำตำตำน้ำลายแตก
อือหือ ตำเจ็บโต
ตำแลนอันนี้เขาเอิ้นตำแลน
โอ้ยลองดู
อือหือ
ตำมึงงิ้วอยู่ป่า
อันนี้เขาเอิ้นว่าตำแลน
ตำเลนเลนพุ่นเลนพี เลนแต่ผู้จนมาฮอดพี่
อืม
เป็นเนื้อเลย
แซ่บ
อืม
อืม อืม
อืม
เนื้อเลยพอสิ แซ่บ
กินได้อยู่แซ่บ
อืม
อะไรอยู่
อืม
กินได้อยู่แซ่บอ่ะ
มามามา อืม จัดไป
เดี๋ยวนะสิเลยบวงห้าไปเลยซ้อนกัน อืม ฉันนอน
ศูนย์นอน
ฉันนอนกลับบ้านเลย
ป้าตำมังงิวสมุดส้มเนาะ แซ่บ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ อือหือ
แค่จุดนี้แห้งคักทุกคนเออ มันต้องเก็บมาส้มเดี๋ยวไปหาอยู่ป่าเลย อืม
บรรยากาศก็คักขนาดเลย
ฟังเสียงนกเสียงหนูไปนะ อืม ไม่ได้ไม่ส้มไหลก็นี่แห้งคักเลย
บรรยากาศดีเนาะ
ผู้ชมก็ครบเจ้าทั้งหลาย
ใหญ่ครับ
ว้า ตักแต่บีแซ่บ เก่ง ยอดเยี่ยม
เผ็ด เผ็ดเลย
กินแล้วก็ <laughs> ถิวแล้ววันนี้ กินไปน้ำฟังเสียงนกฮ้องไปน้ำ ทุกคนตอนนี้สุมหาก็มาแต่อันกินส้มมะงิวแล้วเนาะ ก็ว่าสิไปหานะพาเดี๋ยวไปหาเซอร์มองนะ
เสิร์ฟโมงอาบน้ำเลย
เซอร์มองแล้วก็อาบน้ำเลย อัน คิดว่าหัวหน้าปลาซิวเพิ่นไปหาอันลั่นแรงทุกคนเลยแล้วนะเพิ่นเพิ่นไปเฮ็ดแพเฮอสุคอย
แม่แม่นได้จะเจอบ่แพ้ก็ไปเบิ่งก่อนก็
จักจักว่าขี้โตะก็ไปจักเนาะ
ยันมัน บ่ยันนี่น้อยขี้ได้แต่ผู้เดียวนะ ไปเบิ่งกันว่ามันขี้ได้หมดบ่
ว่าอันสิเฮินหัวหน้าปลาซิวเพิ่นเฮ็ดอัน แพนะเฮ็ดแพลอยน้ำสิหาเซอร์มองเพราะว่าสนิมลอยน้ำมีเป็นเด้ จะลงเซอร์มองก็มีกล้าลงน้ำเลิกแล้วเฮอหัวหน้าปลาซิวเพิ่น เฮ็ดแพเฮอ แต่ก็บ่ฮู้ว่าเราสิเฮ็ดเฮออหลีหรือบ่เนาะ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำเดียวทุกคนเลย
น้ำอะไรกับตัวนี้ไม่รู้จะ
ได้ยินแต่เสียงตัดไม้เนาะ
แล้วดีเลย
นี่แพเฮาก็ได้ โอ้ย
ลาวบ่ได้ขี้โตะนะ
คิดว่าเราสิขี่โต๊ะซะเนาะเออลองขี่มันก่อน
นะแกดูเชอะนะพุ่น
ไปเลยได้แกแล้ว
เกือบบีทอด
ลอยน้ำก็มีเป็นซ้ำ
ลองมันก่อนนะ โอ้ย
นี่ ตัวนี้
โอ้โอ้รับเลยนะ
ไม่ได้ถึง ไม่ได้ถึงกี่โต๊ะจะเจอน้องแพ้กะ
เอาเขาฟังน้องเดี๋ยวนี้
โอ้ย
ตื่นเต้น
เปิดควางแกงอยู่ชิเลยเดี๋ยวบัดนี้
กันไปร้องไหมใช่ไหม
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเอาเลยช่วยเขาเอาไปเลย โอ๊ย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 
เอาออกมาเลยไม่ถังออกมา
เอาถังมันเอาเลยนะถังเอาคุณนุเออแบบนี้เนาะเป็น
ถัง
โอ้จมจมแล้วมันนี้
ปลาจม เฮ็ดเหนียวกันนี่แห้งคักดู
เออเดี๋ยวนี้
บ้านนอกอะไรเรา
มันเนาะ
โบเอ็ดตื่นเต้นเลย เออ อืมขนาดบรรยากาศเนี่ย
มันจะเกิดคัก นั่นมันละจม
เออนางปีนผู้ปีน
โอเคโอเคโอเค ไม่จะคาบเฮ้ยแบบเฮ้ยเอาน้ำหนักมาแบบนั้นเอาขาลงมา
เออ เออ
ได้บ่
ใครจะชุดตีคอยพ่ายไปผู้
เอาเอาขาลงนิ่ม
บอเบียร์ลงก็ได้นะวันนั้นแล้วไปไปนี่
อืมไม่นานเลย
อ่า ผู้ดึงบนหนังบีคึงเออ
โอเคโอเค
นั่งเรื่องนี้บ่
โอเคโอเค
อืม
บื้อลง
จริงเด้อ จริงเด้อ
เอา ไปบัดนี้ ท่อไปผู้
Let's go Let's go
ห้ามตีง
ห้ามทิ้ง
ห้ามเอ็ดเงี้ยงางเงี้ยงาง
อย่าหายใจพร้อม
ว้าว
ว้าว สวยมาก
ล่องเรือไป
ไปบัดนี้
ไปเนี่ยแล้ว
พายไปผู้
ไม่ซัก
เบิ่งเด้ออันนี้มันเกาะมองเด้อ เริ่มเกาะมองได้
อีเมพ่อ อีเม
ไปผู้พิมพ์
เออ
ไปทางผู้
เบิ้งก่อนไหมมันปูนี่นะ
พายเอา
ฝ่ายเดี๋ยวละ
อ่าจับพายไหมบัดนี้
พ่ายแห้งกระเตะแล้วมือนะ
พายแบบไปให้สองข้างอันนี้
พายไปพูดพี่ผู้
เอาโหมันอ้อ
เลยบ่
ฮะ
รอดำลงเลยบ่
เรานำลงเลยบอดิม
ลอยน้ำลงเลย
ลงเลยกันเริ่มจ้ะ เอากล้องก่อน
คิดฮอดสาวผู้ไทย ตึง
อีดอกของหนูด้วย
ตอนนี้เซอร์มองด่างหนึ่งแล้วแล้วนะทุกคน
แค่ขนาดนะแค่ไม่รู้
ขี่แพเซอร์ครั้งแรกนะ <laughs> สนิมก็ตื่นเต้นแฮง เดี๋ยวเซียนเลาะลงไปเซอร์พุ่นละวันนี้นะเอาตำพัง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  <laughs> ตดกระยอ เฮียตดเสียโชเฟอร์นั่น
อะไร
ไปไป
มองเด้อ
ไป โอ้ย อ๋อจนจะสูดไหมนะความเลิกไม่ได้ธรรมดาเลยนี่นะ อ๋อ
ตอนนี้ยังตื้นตอนนี้เลิก เลิกฟาด
ตอนนี้ลงมาหอดบอลที่เฮาพักนะทุกคน
แนวพายบ่เป็นเนาะ
ไปเกิดมาไม่เคยพ่ายแพ้เลย
ย่าคือนักสิพาย
แพ้กับนี่
นักจีพ่ายกับพ่ายไม่พ่ายนั่นเอง
ไม่พาย ท่อ
อ่าเอาละประสบการณ์ครั้งแรกที่พายแพ้ เฮาก็เป็นปล่อยไปทั้งเลิกวันนี้นะเจออยู่นี่บ่
บ้าเฮาเฮาอันเวน่าแพ้กันเถอะ
เดี๋ยวเขา ป้าน้ำนะความเลิก จนที่ชุนใหม่
โอ้มันไปถึงเจ้าละไม้นั่นนะ
ถึงอยู่
ถึงอยู่นี่นะโอกาสจะได้สุ่มนี้ได้เอามา มองนะ
แต่เราไปอยู่เทียนี่เลยแต่เราจะได้เล่ามาฮะ
นี่
ไม่ไม่
ไม่ไม่ ไม่ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปตอนนั้นละ
หน้าไปชีวิกาลูกวิกาไป
บ่
บ่ เจ้าสัญญาโลด
คอยเต้คอยเห็นแล้วคอยเอาลงมาแต่ผู้เทิงผู้
แม่นบ่
โมเดียไปนี่
หากระไปตูบิจักได้ว่าเพิ่นเฮอตูไปน้ำหลัง ไปแต่มึงยิ้วเฉยว่าตู
หลา
ป้าป้า เรียบร้อย ผู้ปล่อยมองก็อยู่พี่ละ
ฮอดตะพังนั่นละย่า เลยทีนี้ก็มัดไว้นี่
เฮาสิไปโซ่ผู้ทางนะ เอามองห้องนะเอาอ้อนะไหม
ได้นึง
นี่
มองเงาเชยอยู่ลุม
เอาไปลิสลามนั่นได้
หมดชมได้สลับตัวหน้าได้ เอาบริ
ลิลิไปแบบนี้แล้ว
เฮากะเคิง
เซ็ตหมดชมเนาะนางหมดชมอยู่โหน เรียบร้อย ฮิว
แป๊บนึงมันฆ่าสลามอยู่
คนพายแพ้นะ
เออ
พายก็เมาเหล้า
ดีแล้วว่าพายแพ้ยังไป
บ้านนี่มาจอดข้างนี้ไง
นี่มันห้องบนนี้ก็ปานนั้นเดี๋ยวนี้นะ ยกเขายกเขา ห้อง ตกแพ้ละ โอ้ ตะไล เดี๋ยวได้ เออนะจะคาบเอาแล้วใจสบาย เอาทุกคนตอนนี้ขึ้นมาแต่เซอร์มองแล้วนะ อิตาดอนกับบิได้ไปทั้งเนอเนาะจอบเบิ่งสุมเฮา เซอร์มองเซอร์ไปเลยละมานไปเลย
เพื่อได้จากเบิ่งกัน
มานเพิ่นเราหากไปแล้วลีอยู่กงย่างกันเลยนะเงาย่าง
จอบเบิ่งท่านนะ
ขากะสั่นๆดำๆมันนั้น
นี่ <laughs> นิสัยไม่ดี
เพื่ออะไรขึ้นจากเบิ่งดิ
อย่าเบิ่งยังบุหรี่อยู่เนาะ
ทางลุงทางน้องเคย
บ่ได้อันนี้จะพี่ไฟนะผีไพ่อยู่ตรงนี้
อันนี้ โอ้เลยนี่ ตัวเฮบ่
แล่น
แล่น
อืม
แบบนี้บ่แล่นนะ
เล็ด
แม่นบ่แม่นกระทาง
กระถาง
เล็ดป้า
กระทางสิกระทางมันคือวันลุงอย่างนี้นะ
เรียกอะไร
ก่อยแล่น
กระทางตัวนี้น่ะ กระทางไง
เดี๋ยวซุมเฮาสิไปหาอาบน้ำก่อนบัดนี้เนาะเคิงกะเป๊ะ
เอาอยู่เตอร์ผมบ่
เออบอลห้าเบอร์เบอร์เปล่าว่าปีนั้นเด้
ปิ้งจับนิ่ม
หาอาบน้ำจังมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
หน้า
ปิ้ง
ก็สิพาเดี๋ยวมาหาอาบน้ำนะ
ปีงนะ
น้ำก็เลิกแถวนี้นะ มีแต่หนองใหญ่ๆเนาะ มีคือหนองที่ซุมคอยไปพักกับเขาบ่สอนตอนนั้นนะมีมีฮอดน้ำเลยแถวนั้นนะเป็นอะล่องอะแลงอันนี้เป็นน้ำวังใหญ่เลยนะ
แต่ละว่างแต่ละว่างก็คือแบบเขียวแบบ
บ่อน เป็นแต่ยาก <laughs> แบบ ตอนนั้นอันตัวที่ซุมค่อยลงเสื้อมองแล้วก็โทมโหไม้นะจนจะสุดไม้หอละสามเมตรสองเมตรก็
สองโซคนรู้สึกว่า
ประมาณนั้นล่ะ
สองโซคน
ถ้าตกลงไปก็คือ <laughs> ลิปปง
ลิฟ ลงไปกันลิฟ
ปะปะหาอาบน้ำหนาวปะนี่
อาบน้ำขออาบพร้อมมือทุกคน
จะน้อยในผ่านเจ้ามา หากเห็นแต่ผ่านดอนกับ มาวาด สุ่มเขาผ่านกองเขาพระสินยังไม่ทันมาเนาะ เดี๋ยวถ้าลุ้นเบิ่งเขาเจ้ามาว่าเขาเจ้าสิมานไปเลยเดี๋ยวมาหาอาบน้ำทาก่อน อาบน้ำ
หนาวมากสิ
หนาวมากมาก ไม่ใช่หนาวเล่นๆนะ
หนาวมาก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 
หนึ่ง
ต่อ
เดี๋ยวได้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 
สอง
ลองลอง ตอนนี้เห็นแล้ว
น้ำพุนมาแล้ว ป้าทุกคนหนาวเลย
หนาวขนาด
หนาวสาฟิล์ม ไปได้ไปได้
ขอโดดน้ำดิ ขอโดดบาทสุดท้ายก่อน
โอ้ หนาวหนาวหนาว
เป็น เป็นภาษาอังกฤษบ่
ปิงไปเลยนะ
ปิง
ปีเหี้ย
แล่น
อืม
ปิงเล่นปิงเฮีย
ปิงแล่น
มัน
เหี้ย
โอ้น่าเกลียด
มันบ่เห็นอันเจ้านะ เห็นแต่เช้าอันนี้
มาแต่อาบน้ำละกะ
เช้านี้ก็บ่เห็นเช้า
ปิง
สาวเล่าทึ่งนี่
อย่าอย่าเอ็ดไฟ
ของกินเข้าอันนี้นะ
ไฟมากก็เด้อไฟลุกก็เด้อ
อิตาดอนไม่ได้ไป
นี่ของกินเข้าอันนี้
ลากมึงชุมคอยอาบน้ำบอกกินนี่นะ
ไป
เอา
หลวงพ่อเสียงกันไปเลยปังปังแถวนะคือดีป่ะ
เนี่ย
<laughs> แม่นแล้วแม่นบ่พนาปซิว
นี่นางอยู่นี่
เราอยู่กกไม้นี่นะนี่ อันจุเจ้าพายเฮอแล้วเราลีอยู่นี่ดิ
ไปอาบน้ำกินนี่เดี๋ยวลาไปชอบมึงบ่
ไปละหักมานี่
ไปเลยเนาะไปบ้านว่าก้อนเวลาหินนั่นนี่
โอ้ นั่นบ่
อยากไปเบิ่งอ่ะยังดีหน่อยๆ
เออ
โอ
อ่ะ
โอ้ยน้อย
้ย หลวงพ่อแล้วคนไปอันนิ่งนะเนาะ มึงจะชาดชาดอยู่
น้อยเบอร์เทสำลานมันบ่ได้เฉยบอก
ที่เลยชำนาญมัน โอ้ย
แต่ละคนเมากันเป็นธรรมดาแล้ว
เบสอีจืนอีอีไปเลยว้าวนะ
นิ้มสาวผู้ไทยได้
สาวผู้ไทยลาวถึง
บ่บ่แม่น มาอยู่น้ำเดียวแล้วแบบนี้ละ เริ่มแล้วเริ่มติดเขาตลอดละ
ติดพี่เหรอ
ติดคำเบา
บุยตะดอนนี่นิสัยไม่ได้ดีเลยตะดอน
เฮาเต้นมาละมาลอยได้ เวียนใช้ช็อตเสียได้
ระวังรถอีตะดอนนี่
ว่าแลเขาเข้าไปกับเขาเข้าข้างหนึ่งเลย
เออ
จะไปเจอเกอเกอเป็กโน่แล้วก็
เจอนี่แล้วก็
หน้าซอย
เออกระเทียม ทับเกลือเบิกโน่เชื่อเลยปรุง
อ๋อกระเซอร์บอกกระเทมนะ
เชื่อมันยังหอม
ใส่รถ
ใส่มดอันนั้นมีอยู่ในครัวเขานี่
สนิมสลามป่า
แล้วเสือเขาไม่
เขาไม่ก็ใส่รถ
หามาดอก
ใส่กันเนาะ
เสื้อน้อยแซ่บน้อยสลายแซ่บหลาย
แม่
น้ำตาลมันเป็น
เสื้อลายรถมด
ปิงโน่
จะทิม เสื้อลายรถมดได้
บวาดจากพ่อพี่มีจากเช่นเลยเดี๋ยวนี้นะ
อ่าบ่
เราลุ่นไปแล้ว
จะใช้ผัดบายแล้วขนาดนั้นเถอะ
คน
ของแท้
ตายแล้วตายน้ำกงเทพวันนี้
เศร้าเลยที่เห็ดพ่อที่ที่
พัดแล้วเนาะ
แม่นักพ่อมูกับพ่อละ
ขลุ่นขลุ่นก่อน
เกลือเป็กโน่แล้วก็เอาลง
ไปพุ่นระบบมือเข้า
มาเสิร์ฟนะเลยบัง
ขลั่นขลั่นก้าน
โทยกับโทยน้อยก็ดอ
ได้คูแล้วเด้
อย่างดี
เมโมก็พลอยโมนี่
คือบาท
ได้ไหมวอนสองแล้วเด้
บอแม่ตาลไหน
แม่ตาลบ่
แม่ตาลชอก
ไปเจ้าบ่แม่ตาล
บ้านนี้กัน
แม่ตาลชอกพ่อดีนะ
ใจสองบาท
เพิ่มเพิ่มมาแม่ตาลมาวาดบ่
เด้นะ
มาวาด
ระดอนเด้
มาวาดมาก
ระดอนบ่
โอ้
เออ
เวียนบ่อนสัญญาณโทรศัพท์
จักลายพวกเราชุมนี้กันเออ นี่ลำปลากินนี่
เป็นมีบ่คอยได้อันเพิ่นมักแม่ตาลนั่นใด
กูไปลำเดีมีจักจังเนาะ
น่ามีบ่ได้ แต่ยายคอยมักนำ
ไปวัดย่างเหลืออีกตัวนึงเตะ
ลามปลาซิวบ่ปะนี่นะ
ลำปลาซิวแหละ
เออตัวนี้แหละคักนะ
ตัวนี้นะบ่วาดเด้อมาเด้อคอยไปเด้อมาเด้อ
อันนี้น่าสิเฮ็ดอันนะบ่
ใหญ่เลย
ต้มบ่
แห้มพูดบ่
ลามคันและลามนี่คักได้ลามเฮ็ดคือกันลามปลาซิวนะ
ต้มเมาเนี่ย
อืม
พอเจียวใส่เอาข้างในมันใส่โก
เพิ่นจะกอยเด้ตัวนั้นนะ
เออก่อยเนาะ
เอานางมันไปก้อยเลย กระดูกมันต้มชุด
ลง
ฟังเสียงเพิ่นไปใส่อันไปใส่แกล็บดังตึ้มอยู่ทางนั้นนะเอ้า
ดัง
เออ
อยู่โหย
ดังตึ้มอยู่นี่เอ้าใส่นอกวะ
โอ้เจ้ามือไม่จับเสริมจังหวะนั้น
เอามือเอามือจับโลด
อย่าพลาดเนาะ พลาดนั้นอื่นอยู่นี่
มือกับมือผู้สาวก็แซ่บอยู่ดอกเห็นว่ากะ
ลองจับมึงดู
ยุ่มเสื้อยุ่มเสื้อแล้วสนิม
จกกดอันนั้น
ว่าห่างอ้ำน้ำมาหรือว่า
อืม
เออ
น้ำน้ำมากระจกอีก
พันกองอยู่
ธรรมดาเบื้องนั้นจำเนาะ
ลามปลา เงาย่างนะมันจะนะ
นอนรับ
คือเฮ็ดบังคนหลามนี่
โอ้อันเผาเขาอันเชื่อมองแล้วเดี๋ยวจะโดนรับเลย
ไปเป่ากระหอก เยี่ยมก็เห็นแต่นั่งท้องนะไม่เห็นเลยนะ
ทางขึ้นอยู่นั่นไหน
นี่บ่นี่เนาะ
ข้างนี้ข้างนี้ข้างหม้อพี่นี่นี่เราลงว่าเออนั่นละ
ไก่
ไกลโพดตัวนี้
นี่นะ
สุกลงมองนี่
บึ้มนี่นะ
มองไฟนะเพราะมันต้องงานอาณาจักรพื้นขึ้นมา
นี่บ่ ห่าน
เออนั่นแล้ว
ถ้ามีอย่างควบก็ให้แม่เจ้าผู้เดียวรับ
ไปที่นั่นหม้อนั้น
บ่นะ
ให้เห็นเห็นนั่นกายแล้วนะอันนั้นนะเห็นนางท้องพวก
เงียบเงียบหน่อยสิ
โอ้เฮียยิงเอาตัวบอก
ต่อไฟก็มีแต่แนวอยู่แนวกินทั้งหมดนะทุกคน อันนี้ปิ้งพี่เลยว่าเขานะปิ้งเหี้ย
แล่น
ปิ้งแล่น
เออแล่น
อันนี้หลามปลาซิวเนาะ มีแต่ปิ้งมีแต่แนวอยู่แนวกินทั้งหมดนะนี่หม้อแกงสับหลาบอยู่
เออโมแก
อีตาดอนคืออย่าหิวข้าวแห้งนึงเนี่ยตานะโลกโรยด้วย
คอยชอบปีงกันหัวทาบี
อะไร
เพิ่นได้เพิ่นได้เพิ่นผู้เยอะได้
ตัวจำขา
เฮาขยเยอเติบละ
เออผู้เยอะเจ๊ตัวนั้นนะ
นังคักเธอได้
นางคักบ่วะ
เอ็ดทำร้อย
ถ่ายเข้าไปถ่ายไปทางนั้นปะ
เอ็ดนเลิกกินนี่นะว่า
เฮ้ยเห็ดกอย
ก้อย
แน่แน่แน่
หมอความเลย
เอาไว้เอาไว้ลง
เห็นบ่รายการมาเห็นบ่
หมอเขาวำผีป้ามาสู้
โอ้มีแนวว่าได้มานำผู้ใหญ่นะ
หมอเขาวำหรือผีป้ามาสู้
อืม
ผีฮีตูนเลยหมอเขาวำ
เมื่อวานจนยาช่วยมั้งเด้ <laughs> ถึงใจ
หมอเขาวำหรือผีป้ามาสู้เพิ่นว่า
ผีผีป้ามาซูน
ผีฮีตูนเลยหมอเขาว
อันนั้นบ่
คือใจเขาหน้าไปที่โลดเรา
อ้อยๆเราสองคนเพิ่น
ำบ่ได้ประวัติย่าโลดซอยนะบ่นะ
นั่นบ่ ยิ้มเปยๆจนเคี้ยวแห้ง
ประวัติใจ
คน ดีได้
ก้อยเล่น เจ้าว่าเป็นพ่อโคนะลือซอยเขาซื้อ
ซอยพอมันจัดเองเลย
อ่าตัว อันนี้หม้อต้ม ต้มหัว
เออต้ม
หม้อต้มแล่น
ลูกใหญ่นะ
นึ่งข้าว
พักไปตอนนะ บ่ตัวนี้ทัดต้มนี่
เดี๋ยวบ่ไก่ข้างในคนนี้ บ่ไก่มาเบิ่งก้น
เสื้อถ้วยลามนะ
เดี๋ยวบ่ใกล้เมลวัด
นี่บ่ลามปลาซิวนะ แม่เลยว่าถาม
แซ่บ
แซ่บ
ใช่ไหม
ชี้มือเขาแล้ว
โอ้ ก่อนเนาะ
อ่ะตัวนี้กระดูก
เลยได้เป็นผัวผิดหวังแล้วเนี่ย
ต้มคือหนังมันตัวนี้ก็เฮ็ดน้ำสดเลยหนังมันนี่ก็เอามาแล้วก็ซอยๆๆซื้อคอยนำ
หมอพดละลุกลุกอยู่ เนาะดอกไฟอีหนูคือมันเป็นจังซี่
อันนี้ใส่ลายเข้มลายได้อันนี้เนี่ย
พี่เลนี่น้ำแปะ
น้ำ
โอ้ต้มต้มเอาบ่นะ
อืม
ต้มก็ใส่ปลาแดะ
ต้มน้ำสดเลย
ใช่หรือเปล่า
อืมใช่แล้ว
จะมาดูพอแล้วใส่น้ำปลา
ครับ แล้ว วัด
มาเชื่อพัดได้ไหมอ่ะเอาจะไปนะ
ปักก็ เปลี่ยนมุมนี้
พี่ไม่เอาบ่
บ่ เอาไปกินบ้าเดียว
ว้าโต พุดพลังพลัง โอ้คุณรอบ่เฮ็ดกินเลยนะ
กินเข้าเครื่องกุดระวัง
บ่บ่บ่
เออ
รอล่ะไม่หงไป
ไหน
อ๋อ
เป็นจะไปเซอร์แล้วไม่หงเลยนะ
ไม่ได้
โหเดี๋ยวมันเย็นมันเย็นเปลืองเงินมัน
ไม่ได้ผู้สาวน้ำมูเด้อหนูนี่
เนาะ
คนยันเม่ได้เดี๋ยวนี้นะเนาะ
เมียบุหงมันเย็นเปลืองเงินมัน
เขาหงไปย่ำนาวใช่หรอวะ
ได้ยินเสียงรถเลยเขามอนบสินมา
มาอย่างนี้ทีมงานนะมาเลย
ผ่านมอนผ่าน
มีเซอร์ไพรส์น้ำหลังกับพี่แจ็ค
มันมัน
มาไปเลย
ไอ้หมู
ทีมงาน บ่ได้
เลยหมูป่ะ
บ่ได้บ่ได้นี่ยังเสียงเติงเติงหนึ่ง
ยิงเอื้นกันคือดังนุแท้ ยิงเอื้นกัน
แมวจอย
ลงป้า
ไข่ดอกมอนะมันทอด
ตัวนี้น้ำต้มมัน
บ่แล้วบ่ไปหามบ่ว่าเขาต้องพอเนื้อแล้วอะค่ะยังมีมา
เงินอยากได้เนาะ
คือมัน
ก้อยแลน
คือเดียวคือเดียวก้อยแล่
ก้อยแล่น
แล่นน้ำ
โอ้บสินมาแล้วมีผลงานแล้วเนาะ
เป็นพระโคได้ผักกินได้โอ้
โมเมนต์โมเมนต์อื่นได้
มันหักสวดซาดสวดซาดอยู่มันว่าหมูฮะ หาบ่เห็น
บ่เห็นโตมัน
คันเอากล้องอินฟราเรดซื้อซ่องแล้วพอดีนั่น เห็นมันอยู่
กองจับความหอน ได้ดีได้ดีอยู่นะ
อันนี้คือก้อยแล่นนะ ป้าเป็นแต่แซ่บอะไรเนาะ ไม่เคยกินนะนี่นะ ครั้งแรกทุกคนเลย
ยังเรียบโลด
หัวต้มได้
ใช้ถั่วเด้อามาเนี่ย
มันได้เขากินข้าวเซลมีป้ามีออพอได้พอได้
ได้อันนี้แล้วมีป้ามีออเลยเนาะ
คอยขึ้นว่าเจ้าซินอนแล้วได้คอยเลยเอา
ทางหน้าเซลอยู่
พอได้ยินเสียงฟักป๊อกป๊อก
เฮ็ดพอได้ทางนั้นดิ
ไก่ตัวค่อยปิ้ง
ตอนนั้นทางนั้นลงมือ
มานั่งนะ
เฮียอะไร
เชอโทยนะมีมี่นะ
ไม่เคยขนอ
เออเออ
ผู้สาวอยู่คืออะไรเฮ็ด พลิกพุนพลิกพีได้แผนลายได้
โอ้ยหาแนวเอาใส่ทอด
โอ้ยุบยุบ พอได้กินข้าวละ พันเนออยู่
จับเพชรตาบ
มาครบทีมแล้วนะ
พาเขาใหญ่
พาเขาใหญ่ขนาด
กินข้าวกับก้อยแล่แล้วก็ปิ้งไก่ป่า หลอมปะหลอม
หลอม
ลามปลา
ตัวเองเป็นคนหลาม
ลามปลาซิว
ที่เม็ดเล็กไปยัง
หัวหน้าดอนเล่าไปกินได้ปิ้งไก่ได้
อะไร
แต่ยามไม่ได้ไปน้ำค่อย
เราความขี้กะ
กิกะบอกเป็นกิกะ
มาหวาดกล้ามขี้กาก
ดอกไปที่กลับมาเล่นเรากินมะเขือได้
เราเป็นขี้กากที่ห้ามไม่ได้ไปเที่ยวนะ
อยากกินมะเขืออยู่ไหนไปกิน
เป็นเฮลแมงได้กิน
บิแซ่บ